เรื่องคอนโดผีหลอกรายวัน เรื่องสยองที่เมืองทองธานี เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาในโลกโซเชียล เมื่อผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง ออกมาเล่าประสบการณ์เรื่องผีน่ากลัวของตนเอง หลังจากที่เดินทางจากต่างจังหวัด เพื่อมางานแฟนมิทติ้งของศิลปินเกาหลีคนหนึ่ง เมื่อต้นปีที่แล้ว อย่างไรก็ตาม ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้จองห้องพักที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านเมืองทองธานี เพื่อเตรียมตัวไปร่วมงานในวันถัดมา แต่ปรากฏว่าทันทีที่ก้าวเข้ามายังตึกหลังหนึ่งของคอนโดนั้น ก็ต้องพบกับเรื่องที่เสียวสันหลังวาบ แบบที่หาเหตุผลมาหยิบมาจับกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ กระทั่งมีคนนำไปรีทวีตต่อ และลามมาถึงเพจใน เอฟ บี ชื่อดัง ก็มีคนแชร์ต่อกันกว่า สามหมื่นห้าพัน ครั้ง แถมยังพบว่ามีคู่กรณีกับคอนโดที่ว่านี้อีกนับสิบ ที่ล้วนแล้วแต่เคยได้สัมผัสความหลอนมาเล่าสู่กันฟังแบบออกรส ผู้ใช้ Twitter เมวิงส์ได้เล่าไว้ว่า เรื่องเริ่มต้นขึ้นจากการที่เรามีนัดไปร่วมงานแฟนมิตตึของศิลปินเกาหลีคนหนึ่งเมื่อช่วงมีนาคม สองพันสิบเก้า เราเดินทางมากับพี่อีกคนโดยที่เครื่องมาถึงดอนเมืองราวสี่ทุ่ม และเดินทางต่อไปยังคอนโดแห่งหนึ่งย่านเมืองทองธานีเพื่อหาห้องพัก จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เรามาพักที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้ โดยปกติจะได้ห้องพักในตึก ซี สี่ แต่เนื่องจากในค่ำคืนนั้น เราไม่ได้จองล่วงหน้า จึงทำให้ไม่ได้ที่พักในตึกนั้นเนื่องจากเต็ม อย่างไรก็ตามเราได้ห้องพักในอีกตึกหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของค่ำคืนแห่งความหลอนอยู่ในใจ หลังจากได้กุญแจห้องพัก เราสองคนก็ตรงขึ้นไปยังห้องของเราบนชั้นที่เจ็ด อย่างไรก็ตาม ที่ตึกนี้ ลิฟต์ไม่ได้มีทางออกทุกชั้น แต่จะมีเพียงชั้นเลขคี่เท่านั้น สิ่งเราต้องทำคือ กดเพื่อที่จะลงที่ชั้นหก แล้วเดินขึ้นบันไดต่อไปอีกชั้นหนึ่ง ระหว่างที่ขึ้นลิฟต์ไปสองคนกับพี่ตามลำพัง เรารู้สึกอยู่แวบหนึ่งว่าเหมือนมีใครยืนอยู่ด้านหลัง จึงหันหลังควับไปมอง แต่แน่นอนว่าย่อมไม่มีใครทั้งนั้น กระทั่งลิฟต์หยุดที่ชั้นหก และประตูก็เปิดออกทันที พี่ที่มาด้วยการเดินนำออกไปจากลิฟต์ก่อน เราหันกลับมาแล้วจะเดินตามออกไป ปรากฏว่าประตูลิฟต์มันก็ปิดฉุบลงทันที เราตกใจและงงกับสิ่งที่เจอมาก มันปิดเองได้ไง เราก็ไม่ได้ชักช้าหรือพิริพิไรอยู่จนออกไม่ทันประตูปิด แต่มันไม่จบแค่นั้น เราพยายามกดปุ่มเปิดประตู ย้ำๆอยู่หลายที มันก็ไม่ยอมเปิด แถมลิฟต์ยังขึ้นต่อไป แล้วเปิดออกที่ชั้นแปดทั้งๆที่ ตรงหน้านั้นก็ไม่มีใครยืนรอเพื่อที่จะใช้ลิฟต์อยู่หน้าที่นั้นสักคน คำถามคือ แล้วใครกดเรียกขึ้นมา อย่างไรก็ดีที่พี่วิ่งขึ้นบันไดตามเรามาพอดี ไม่อย่างนั้นเราคงขาแข็งก้าวไม่ออกแน่ๆ กระทั่งเราเข้าไปยังห้องพักหมายเลข เจ็ดร้อยสามสิบสาม ทันทีที่ก้าวเข้าไปก็รู้สึกแปลกๆ เป็นความรู้สึกอึดอัดในอกที่อธิบายไม่ได้ว่าเพราะอะไร และในคืนนั้นเอง หลังจากที่เข้านอนกันไปแล้วราวๆเที่ยงคืน เราก็ได้ยินเสียงน้ำไหลจากในห้องน้ำหันมองดูพี่ก็ยังนอนอยู่ ไม่มีใครเข้าอยู่แน่ก็เลยไปดู ปรากฏว่า น้ำจากก๊อกอ่างล้างหน้าไหลโจ๊กอยู่ พอเอื้อมมือไปจับดูก็อดแปลกใจไม่ได้ว่า หัวก๊อกมันคลายดูจริงๆ ไม่ใช่เพราะว่ามันรั่วเลยไหลออกมาเอง เราค่อนข้างมั่นใจว่าใช้เป็นคนสุดท้ายก่อนจะเข้านอน และมั่นใจด้วยว่า เราไม่ได้ถึงขนาดจะปล่อยปละละเลยจนลืมปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ แม้จะไม่ใช่ที่บ้านตัวเอง และมันก็เพิ่งจะเริ่มไหล เมื่อตะกี้นี้เอง ถ้าลืมปิดมันน่าจะไหลตั้งนานจนเรารู้สึกตัว ภาพในหัวมันโผล่ขึ้นมาชวนให้กลัวจริง ๆ หรือว่าจะมีมือใครบางคนโผล่ออกมาจากมุมอับสายตา ก่อนจะค่อยๆ บิดคลายเกลียวของก๊อกน้ำและปล่อยให้น้ำไหลออกมาจนได้ยินเสียงดังไปทั่วห้อง เรากลัวจนต้องไปปลุกพี่มาดูด้วย ก่อนจะปิดมันแล้วนั่งคุยเป็นเพื่อนกัน เกี่ยวกับงาน meeting ที่จะไปร่วมกัน กระทั่งนาฬิกาปลุกที่ตั้งไว้บอกเวลาตีสามเราก็ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ก่อนที่จะแยกย้ายกันนอน แต่หลังจากล้มตัวลงนอนไม่ถึง ห้า นาที เราซึ่งยังไม่ได้หลับในทันที ก็ได้ยินเสียงลากเก้าอี้ดังเอียดอาร์ตไม่ห่างจากเตียงนัก แต่เราแม้แต่จะไม่คิดที่จะลุกขึ้นมาดู ได้แต่ขดตัวสั่นงันงก เหงื่อแตกอยู่ใต้ผ้าห่มจนเผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยเพลีย กระทั่งรุ่งเช้าก็เตรียมตัวกันเพื่อจะออกไปร่วมงาน meeting จุดประสงค์หลักของการเดินทางครั้งนี้ งาน meeting ผ่านพ้นไปได้อย่างดีและน่าประทับใจ แต่ยังมีเรื่องต้องห่วงอีกอย่าง คือการที่เรายังต้องพักที่คอนโดที่ว่านั่นอีกคืน เรากับพี่กลับเข้าที่พักตอนสี่ทุ่ม แม้จะเกรงอยู่บ้างที่จะต้องขึ้นลิฟต์ตัวนั้นในเวลากลางคืนอีก แต่ก็โชคยังดีที่มีคนอื่นอีกคนขึ้นมาด้วย และวันนี้ลิฟต์มันก็ทำงานปกติดี เหมือนอย่างที่มันควรจะเป็น เมื่อมาถึงก็เข้าห้องน้ำเตรียมตัวอาบน้ำทันที แต่ระหว่างที่กำลังเปิดฝักบัวอยู่นั้น จู่ๆน้ำจากก๊อกอ่างล้างหน้าก็ไหลจอกจอกออกมาต่อหน้าต่อตา พอเข้าไปสำรวจก็พบว่าเกลียวก๊อกถูกบิดเหมือนเมื่อคืน เรารีบบิดกลับคืนทันที แล้วรีบอาบจะได้ออกจากห้องน้ำสักที หลังออกมาแต่งตัวจนเสร็จก็เข้าไปนั่งที่โซฟาเพื่อจะดูทีวี ซึ่งมีพี่นั่งดูอยู่ก่อนแล้ว แต่ยังไม่ทันจะเดินเข้าไปถึง จู่ๆรีโมทที่ตั้งอยู่บนตู้วางทีวีก็ล้มลง ก่อนที่จะกลิ้งหลุนๆ แล้วร่วงลงมาที่พื้นราวกับมันพยายามที่จะโชว์กายกรรมให้ดูซะอย่างนั้นนั้น เรากับพี่ได้แต่มองหน้ากันแล้วกลืนน้ำลายดังเอื้อกจนกลบเสียงทีวี อันที่จริงที่ตั้งรีโมทก็ดูมั่นคงพอควรนะ และไม่มีใครเดินเฉียดเข้าไปใกล้มันเลย เราปิดทีวีแล้วหนีกันไปจัดกระเป๋า เอาเสื้อผ้าเข้าที่ให้เรียบร้อย เพื่อที่ว่าเช้ามาจะได้ออกไปได้ทันที เรื่องในค่ำคืนนี้ แค่อยากจะขอเก็บไว้ที่เดิม ไม่ต้องเพิ่มเติม ให้มันเป็นเรื่องราว หลังจากนั้นเรากับพี่ก็เผลอหลับกันทั้งที่เพิ่งนั่งคุยกันอยู่บนเตียง จนกระทั่ง ได้ยินเสียงเพลงฮิตในช่วงเวลานั้นดังขึ้นมาจากทีวี เป็นรายการเพลงช่วงดึก นั่นเอง แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันดังขึ้นมาได้ยังไง เราปิดมันไปตั้งแต่ก่อนที่จะหลับอีก แต่ยังไม่ทันจะได้คำตอบต่อคำถามนั้น ก็มีเสียงจากก๊อกน้ำเจ้าปัญหาส่งเสียงน้ำไหลจอกจอกดังออกมาร่วมประสานเสียง ราวกับวงออเคสตราก็ไม่ปราณ ค่ำคืนนั้น เรากอดกันกลมอยู่ใต้ผ้าห่มทั้งพี่ทั้งเราอยู่อย่างนั้น โดย how to ทิ้งทุกเรื่องราวไว้ที่ฉากหลัง แล้ว move on จากมันมาอย่างไม่สนใจใยดี เราต้องข่มตาให้หลับสลับกับสวดมนต์อยู่ในใจให้คืนนี้ผ่านพ้นไป จำได้ว่าคืนนั้นพี่ดูจะออกอาการมากกว่าทุกที เช้าวันรุ่งขึ้นนั้น ระหว่างที่ลงไปหาข้าวเช้ากินเลยได้ถามดู ปรากฏว่าคืนนั้นพี่หันไปมองในห้องน้ำกะว่าจะลุกไปปิดมัน ก็เห็นกับผู้หญิงนิรนามยืนอยู่ในมุมมืดของห้องน้ำเลยเปลี่ยนใจก่อนที่จะมุดลงใต้ผ้าห่มยาวๆไป อย่างไรก็ตามเรายังไม่ได้เช็คเอาท์จึงต้องกลับขึ้นไปเอากระเป๋าอีกรอบ ปรากฏว่าพบกระเป๋าเดินทางใบมาตรฐานที่มั่นคงแข็งแรง นอนล้มอยู่ ทั้งทั้งที่ไม่มีใครเดินเตะมันหรือมีแรงอะไรจะไปประทะให้มันลงไปนอนวัดพื้นได้ ให้มันได้อย่างนี้สิ และก่อนจะเช็คเอาท์กลับบ้าน เราก็ไม่ลืมถามให้หายคาใจกันไปว่า พี่พนักงาน ห้องนี้ก๊อกน้ำมันเสียหรือเปล่า สิ่งที่เขาตอบกลับมาคือ เปล่าเสียนะ พี่เพิ่งจะเปลี่ยนไปไม่นานนี้เอง เพราะมีคน complain มา โอเค สบายใจละ เราไม่ได้คิดไปเอง และไม่ใช่แค่เราที่เจอ
อย่างไรก็ตามหลังเรื่องเล่าผีนี้ถูกแชร์ในเพจชื่อดัง ก็ถูกส่งต่อและมียอดแชร์กว่า สามหมื่น แชร์ และนี่คือส่วนหนึ่งของคอมเมนต์จากผู้ที่เคยอยู่ในคอนโดที่ว่า ต่างกรรมต่างวาระเจอกันมาในหลายรูปแบบ ทีมงานปอเต็กตึงที่เคยอาศัยที่คอนโดแห่งนี้ในตึก ซี เจ็ด ยืนยันว่าเป็นเรื่องปกติ มันมีทุกตึกเลย ตนเองนั้นมีโอกาสได้พบเจอเรื่องหลอนบ่อยๆจนชิน เพราะห้องของตนเองก็มีเหมือนกัน สมาชิกท่านนี้ออกมายืนยันว่าเจ้าของเรื่องคิดมากไปครับ มันเป็นปกติของที่นี่จริงๆ อย่างตัวผมเองพบเจอกระเป๋าปริศนาสีดำที่มักจะตั้งแอบอยู่ตามมุมบันไดบ้าง หน้าประตูตรงนั้นตรงนี้บ้าง โดยไม่ทราบว่าเป็นของใคร หรือตั้งเพื่ออะไร หรือทำไมมันย้ายที่ไปมา โดยที่อยู่แบบนี้เป็นอาทิตย์ โดยที่ก็ไม่มีใครตั้งคำถาม หรือนำมันออกไป ไม่รู้เหมือนกันว่าด้านในมีอะไรอยู่ คุณพี่ทหารท่านหนึ่งเล่าว่า เมื่อก่อนตอนย้ายมาประจำการแถวนี้ใหม่ๆ และยังไม่ได้รับห้องพักสวัสดิการ ตนก็เคยมาเช่าที่นี่อาศัย ปรากฏว่าเข้ามาก็ได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงมาก หลังเดินตามหากลิ่นจนทั่วก็ไปพบเข้ากับร่างคุณลุงท่านหนึ่ง ผู้อาศัยที่ชั้นหนึ่ง ประสบเหตุล้มหัวฟาดจนเสีย กว่าที่เขากับรปภตึกจะไปเจอเข้า ก็ส่งกลิ่นตลบอบอวน ความเห็นนี้บอกว่าตอนนี้อยู่ตึก ซี เจ็ด ชั้น สิบเอ็ด เวลาขึ้นลิฟต์มักจะได้ยินเสียงพรายกระซิบ ทั้งๆที่ยืนอยู่คนเดียว ความเห็นนี้บอกว่า ตึกอื่นนั้น basic basic ที่ peak peak ระดับเพชรยอดมงกุฎ star platinum ต้องที่ตึก T ชั้น สิบสาม ห้อง สิบสาม สิ ห้องข้างๆ เธอนั่นเอง ซึ่งเธอเคยเห็นว่าในห้องนั้น เต็มไปด้วยธูปเทียน แถมมีกะโหลกคล้ายของที่ใช้ทำพิธีคุณไสยในห้องนั้น ซึ่งทุกห้องบนชั้นนั้นจะมีผ้ายันแปะไว้ทุกห้อง นี่ก็อีกประสบการณ์หลอนบนลิฟต์ของคอนโดแห่งนี้ บอกเลยว่า peak ใน peak โจทย์เยอะมากจริง ๆ